สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ น้องเอ็ดมินติดใจ ฉันส่งมาทางนี้
แล้วก็ถ่ายช็อต
ติดใจนะ
ถ่ายช็อตคนนอนดีกว่าคุณจะได้ดู
อ่า ก่อนนอน <laughs> ก่อนนอนนะคะก็เล่นแล้วนะติดใจลุกขึ้นมาทันที จับใหม่เลยสิ่งนี้
น้อง แม่รู้ไหมหนูว่าน้องละเมอน้องอือขึ้นมาแล้วน้องก็ทำมือแบบนี้หนูคิดว่าน้องจะนับได้แล้วก็ทำทำไมมันทำไม่ได้น้องพูดนะ
<laughs>
เราก็เลยคิดว่าน้องละเมอ
มาโอ้
แล้วพอนี้นอนไปนอนมาน้องก็บอก นี่ไงอ่ะไปหาบิ๊
นอนน้อยจัง
นอนไม่ถึง
ไหนหนูทำเป็นอะไรบ้างอ่ะ ทำเป็นอะไรบ้างลูก
อุ้ย
ฮะ ทำเป็นอะไรบ้างเนี่ย หืมทำซาลาเปาเป็นไหมลูกเหมือนป้าแอนทำอ่ะป้าแอนทำยังไงเนาะซาลาเปา
แม่พอจะทำซาลาเปา
โอ
ขาย้ลูกแอปเปิลดีกว่า
น้องมีอะไรอีกไหม
ซาลาเปาเขาทำยังไงล่ะลูก
อืมทำแบบนั้นเหรอสลัด
พลอยพอแล้ว พลอย นี่พลอยมีซาลาเปามีไส้ด้วย ไม่เห็นมีไส้หรือเปล่า ไม่ ไม่ไม่มีไส้ หนูอยากเอาไส้อ่ะ
อ้าว
เที่ยวเปล่า
บ่าวบ้านนาเอารถลุงช่างไปไหน อืมไปแล้ว บ่าวบ้านนา
ใช่คิด
ชิด ลุงชิดไงลูกโอ้มิน
นี่น้องมินดูนี่น้อง
บ่าวบ้านนาเอารถลุงช่างไปแล้ว ฮะ
นี่น้องมินดู นี่ไส้พี่ไว้ใส่เข้าไปในซาลาเปาเลย
เอาความเป็นจริงเนี่ย
ทำการถือหาง
<laughs> หืมไม่ยอมรับด้วย
นี่ก็คือการแบ่งไส้นะคะทุกคน ไส้เยอะกว่าแป้ง นะคะทุกคน ไส้มีห้าอัน ไส้ห้าอัน
พูดเอาพูดเอาจะพิมพ์ไม่เป็นแล้ว
ถึงนะ พิมพ์บางทีก็ลืมลืมตัวอักษรลืมพยัญชนะ
พิมพ์พิมพ์บางทีเมื่อเราพิมพ์ไม่เป็นเราก็ต้องใช้พูดเอาอีก
อืม อืมแม่นั่นนะ
โอ้
บางทีเราลืมตัวสะกดไง
ทิ้งไว้ก่อนครับทุกคน
ของพี่พลอยทำอะไรนั่นมินไปดูเจ้าของพี่พลอยนะมันหลายก้อนจังเลย พี่น้อยดูโอ้โหนี่พี่พลอยหลายก้อนเลย โอ้โห
จ้า
อะไรเนี่ยโอ้สีน่าทานมากเลย
ซาลาเปา
แปะแปะแปะ แปะแปะแปะโอ้ยเด้งจังเลยแปะแปะแปะ
ซาลาเปาจ้า
แปะแปะแปะ
ไม่รู้ เราเนาะ
อ่ะลองลองบีบดิของพี่วานน่ะเป๊ะเป๊ะไหมมันเด้งมากเลยนั่นน่ะของหนูเด้งไหมอืม
จะจีบซาลาเปาจับมันถึงตา
เขาเรียกอะไรน้องพลอย
สลาม
ฮะ
สลาม
พระราม
ไม่ใช่พระราม
แม่ดูสลาม
สลามสลาม
สลาม สเราอามอลา
เขาทำมาเพื่อให้เด็กเล่นเฉยๆ
เพื่อ
เล่นเล่น
เหรอ
เล่น
พัฒนากล้ามเนื้อที่มือ
กล้ามเนื้อบอกอืม
อืม พัฒนากล้ามเนื้อ
ว่าเด็กเขาจะได้จับ
ถ่ายช็อตนี้
โอ้บ่
นี่เขาก็นี่เขาก็จับแบบนี้แบบนี้
เอา
จับก็ไม่ได้ด้วยของตัว
แพนเค้กไหมจ๊ะ
อะไรของของพี่พลอยยังหวงเห็น
เองอ่ะ เออ
เออจะไม่ให้เล่นเลยแพนเค้ก
อะไรนะ
โอ้
ทุกวันเรา
buffalo โอ้แปลว่าอะไร
ทำไมเก่งจังเลย
buffalo แปลว่าอะไรลูก
พวกเราเป็นว่า
ฮะ ว่าอะไรนะ
ว่าควาย
โอ้ว่าควายโอ้เก่งจังเลย เอาแมวล่ะเขาว่ายังไงนะ
ว่า
แมวน่ะ
แมวแคท
อู้ เร็วค่ะ
เอาไอไอสุนัขล่ะว่ายังไง
ดอก
อ่ะแล้ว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 อะไรนะอะไรนะยีราฟล่ะ
ยีราฟ
จริงเหรอ
ชอบอีดับ
ยีราฟ
งับงับ
จีราฟ
แล้วนกล่ะ นกล่ะ
นก
เบิร์ด
นกคุกเบอร์
เบอร์โอ้เบอร์หมดเลยเหรอโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนกไม่ใช่นก
<laughs> นกใช่ไหมลูก นกใช่ไหม
เบอร์
เบิร์ก
เบิร์ด
Bird
bird โอ้ยอะไรบ้างอะไรบ้างเนี่ย
อืม bird ไม่ต้องมี bird ไม่มีใช่ไหม
ต้องเป็น bird
Bird cat
เธอก็บอด
dog buffalo
กบว่าชื่อก็
อ๋อ
Frog frog คือกบเขาหมายถึง
วฟ
frog
ฟอก
อ๋อ frog นะกบแล้วลูก
เฮ้ยเก่งกว่าป้าแอนว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เก่งกว่าค่อยอีก
แล้วแล้วอะไรอีกอะไรเนี่ย
โอ้โหป้าแอนยังไม่รู้
อะ แล้วกบ frog แล้วเขียดอะไรล่ะลูก
รู้เรื่องเลย
พี่ก็
ชิโก้
มันมีด้วย
ถูกไหมอะ
เดี๋ยว
มันลวนแล้วทีนี้
มั่วแล้ว
มันมั่วแล้วเว้ย
มั่ว ชีก็มั่วแล้ว
หมูล่ะหมูล่ะ
อ่ะเสือล่ะเสือล่ะ
โอ๊ต
หมูอูด
โอ้อูดอูดอูด
หมูคือพริก
เดี๋ยว เดี๋ยว
พริก
พี่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอก
พริก
ก็
มี
เอาเอา
มาเรียนภาษาอังกฤษกัน
แล้วเสือ
พริก
เสืออะไรล่ะ เสือเรียกว่ายังไง ภาษาอังกฤษ
เสือ
เสือ
เสืออยู่ไหมเสือดูคลิปนี้
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตั้งแต่
พอดี
Buffalo คืออะไรคะ
นกฝรั่งเออ
อ่ะลืมละติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
นั่นไงหันไปเจอเลยนี่
อะไรนะ
นี่ buffalo อยู่ข้างหลัง
ข้างหลังนู่นน่ะ
อะไร
ไหว
ควาย
ควาย
งัว
กบกบ
กระต่ายล่ะกระต่ายเรียกยังไง
เออกระต่าย
ยายา
สวัสดีค่ะ
ฮะ
ยา
กระต่ายเรียกยังไงนะ
ยายา ก็ยา
กระยาบ แม่พี่หัวเราะจนน้ำตา
มันใช่ไหม
โอ้
ไหลเลยพี่น้องเมื่อเจอ
เนี่ย
โอ้
หลานตัวเองพูดภาษาอังกฤษ เร็ว
หมาหมาเรียกยังไงนะ
ห้องห้อง
โอ้
แมวล่ะแมวล่ะ
แมว
Cat
แมวโอ้ยไม่ เอาแล้วเอาเขาว่าอะไรนะ
cat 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 cat
หืม
แคท
เออ
อืม
tiger นะแปลว่าอะไรลูก tiger นะแปลว่าอะไร
โอ้ ยนี่ของหน
เสือเสือ น่ะเบะถามน่ะเอา
ู โอ้ ยอันนี้ของหนูนะ
อ้าวทีนี้เอาแล้วทุก
เอาแล้วแย่ง
เอาละภาษา
คน
กันแล้วพี่น้อง
ไทยคนวันละคำหมดละ
อ่า ปัส
อันนี้ของหนู
เอา
เออให้เขาไปพอพอให้เขาก่อนให้เขาก่อนเขากำลัง
เอา ไม่แบ่งพี่เขาเลยเหรอ
เล่นด้วยหน่อย
ไม่เพิ่งตื่นนอนเพิ่งตื่นนอนมา
ไม่แบ่งพี่เลยเหรอ
อืม
โอ้โหงานนี้นะคะ
อืม
แล้วขี้งกในเขาภาษาอังกฤษว่าไง ฮะ
งก
ขี้งกน่ะ เขาว่ายังไงนะ
งก
งกเหรอ งกจังเลยบ่โอ้โห ทีแรกก็คือขนาดนะทุกคน
อ๋อใส่ใส่เยอะๆมัน มันมันน่ามันน่าเล่นดี
มันเออมันนุ่มไง อืม
เออ
นี่น้องมินนี่พลอยปั้นหนอน
โหนอนด้วย
นี่หนอน
หุย
น้องมินหนอน
อืม
เอ๊ะ
ไม่เอาไม่เอา อ่ะ
มา
เรามาเรียนภาษาอื่นต่อ นอกจากภาษาอังกฤษ นับหนึ่งถึงสิบ
นับเป็นไหมเนาะอ่ะ
วันชูแล้ว
ใครใครใครจะใครจะท่องกอไก่ได้เนาะพี่พลอยกับน้องมินนี่เนาะ
ใครเก่ง
อืม
อ่ะพี่พลอยลองท่องได้ลองพลอยลองท่องได้เป็นไหมถูกไหม จะเท่าเก่งเท่ามินไหมเนี่ย อะไรนะเขาเรียกว่าก็เอ้ยก็ไก่
อุ้ยน้องมินดูหนอนดู
อ่ะท่อง เอ บี ซี เป็นไหมเนี่ย ฮะ อ่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะอึ้งเลยนะ
มินนับ นับ นับภาษาอังกฤษดิ
พอเราเอาเข้าจริงๆนะเราถามจริงๆเราไปอัดหลาดแล้วทุกคน
one
อัตราแปลว่าอะไร